ถอดชุดเปลี่ยนแปลงความเร็วหลัง ประกอบชุดเปลี่ยนแปลงความเร็วหลังเข้ากับเครื่องมือพิเศษตัวกดสปริงคลัตช์ให้เข้ากับตำแหน่งล็อก ขันแกนกดสปริงจนตึงมือ ถอดนัดยึดผ้าคลัตช์ออก คลายแกนกดสปริงคลัตช์ออก ถอดแยกชิ้นส่วนผ้าคลัตช์ ถอดแยกสปริง ถอดปลอกซีลล้อปรับความเร็วหลังโดยใช้ไขควงปากแบน ถอดสลักและลูกกลิ้งทั้ง3ตัวออก ถอดล้อปรับความเร็วตัวนอกออกจากล้อปรับความเร็วหลังตัวใน